สวัสดีค่ะ ลูกเพจ Coach Mayté ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เมเต้ขอชวนคุณมานั่งจิบชาเบาๆใต้แสงดาว และคุยกันเรื่องบางอย่างที่มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลนะคะ อ่า และคำถามที่มีคนถามเมเต้บ่อยมากๆเลยนั่นก็คือ Coach Mayté เอาพลังมาจากไหนคะ ทำไมดูมีพลังตลอดเวลา ไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะโค้ช อ่า มีลูกศิษย์นะคะ ถามเมเต้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีใครนะคะ สงสัยแบบนี้บ้างคะ คุณสามารถพิมพ์เลข สามสามสาม เข้ามาได้เลยนะคะ เมเต้นะ ไม่ได้เอามาจากกาแฟหรือมาจากแรงฮึดนะคะ แต่เมเต้นั้นเอามาจากแหล่งพลังงานของจักรวาลค่ะ อ่า คุณฟังแล้วคุณอาจจะรู้สึกเหมือนนามธรรมมากเลยใช่ไหมคะ หลายคนนั้นอาจจะคิดว่าต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง หรือต้องไปเดินบนภูเขา แล้วคุณถึงจะเชื่อมต่อได้ แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทุกวันเลยค่ะ แค่เรานั้นยังไม่เคยที่จะเรียนรู้วิธีการเปิดรับนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะ เมเต้จะมาแชร์วิธีง่ายๆเลยที่ทำให้ทุกคนนั้นทำได้ทันทีค่ะ แบบที่คุณนั้นไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรเลยนะ อ่า ใครอยากได้บ้าง ใครอยากได้พิมพ์เลข แปดแปดแปด มาค่ะ อ่า พิมพ์เลข แปดแปดแปด มาเลยนะคะ อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเมเต้นะ จะอยากให้ทุกคนนะคะ เข้าใจก่อนนะคะว่าพลังของจักรวาลเนี่ยไม่ใช่พลังลึกลับนะคะ แล้วก็ไม่ใช่พลังของเรื่องเหลือเชื่อ แล้วก็ไม่ใช่พลังของเรื่องงมงายใดๆ แต่มันคือพลังของชีวิตค่ะ มันเป็นแหล่งพลังของชีวิต อืม เป็นแหล่งของพลังชีวิตเดียวกันเลยค่ะ ที่ทำให้พระอาทิตย์เนี่ยมันขึ้นในทุกเช้า แล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตได้แม้ว่าไม่มีใครดูแล อ่า แล้วก็เป็นพลังที่ทำให้หัวใจของเรานั้นเต้นโดยที่เรานั้นไม่ต้องสั่ง อ่า อ่า <laughs> อ่า และคุณรู้ไหม ที่สำคัญที่สุดคือ พลังเดียวกันกับที่มันอยู่ในตัวของคุณค่ะ ว้าว อ่า นี่ล่ะค่ะ อืม ความจริงถูกเปิดเผยแล้วนะคะ อ่า ความจริงถูกเปิดเผยแล้วค่ะ เมเต้นะ อยากให้คุณค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าต้นไม้เนี่ยไม่ต้องพยายามโตใช่ไหมคะ มันแค่ทำหน้าที่ของมันคือรับแสง แล้วก็รับน้ำ และดอกไม้ก็ไม่ต้องฝืนบานด้วย มันบานของมันเองเมื่อมันถึงเวลา อืม ลมก็ไม่ต้องพยายามที่จะพัด มันแค่ไหลไปตามธรรมชาติค่ะ อ่า คุณเห็นอะไรบางอย่างไหม แล้วทำไมเรานั้นถึงคิดว่าตัวเราต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่เราจะได้มีพลัง วันนี้นะ เมเต้นะคะ ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเวอร์วังเลยค่ะ แต่เมเต้นะคะ แค่ฝึกที่จะเชื่อมกับพลังนี้ค่ะ มันเหมือนกับการเสียบปลั๊กกับแหล่งพลังงานที่มันไม่มีวันหมดค่ะทุกคน และเมื่อเรานั้นเชื่อมแล้วนะคะ สิ่งที่เรานั้นต้องใช้แรง มันก็จะเริ่มไหลมาเองค่ะทุกคน อ่า และมีใครนะคะ เคยรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันไหลลื่นมากๆเลย อ่ะ มีใครรู้สึกบ้างไหมคะ แบบที่บางทีเราทำแล้วมันไหลลื่นมากแบบเราไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายาม นั่นแหละค่ะคุณ นี่แหละค่ะ คือตอนที่คุณนั้นเชื่อมต่อกับพลังของจักรวาลค่ะ ว้าว พิมพ์เลข สองสองสอง มาได้เลยนะคะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณเก็ตหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่ะ พิมพ์เก็ตหนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ได้ค่ะ อ่ะ พิมพ์มาเลยนะ อ่ะ เมเต้นะคะ จะมาแชร์วิธีที่เมเต้นั้นใช้มันได้จริงๆในแต่ละวันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเมเต้จะบอกคุณเลย ง่ายมากๆค่ะทุกคน ทุกคนก็สามารถทำตามเมเต้ได้ค่ะ ตอนเช้านะคะ อ่า เป็นช่วงที่เรียกว่า Morning Connection ค่ะ เมเต้ไม่เคยหยิบมือถือก่อนเลย แต่เมเต้นั้นหยิบหัวใจตัวเองค่ะ อ่า เมเต้หยิบหัวใจตัวเองขึ้นมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็นั่งเงียบๆบนเตียง อ่า หลังจากนั้นเมเต้ก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ สามครั้งค่ะ แล้วก็ตั้งคำถามว่า วันนี้พลังงานไหนจะไหลผ่านฉัน วันนี้พลังงานไหนจะไหลผ่านฉัน และคุณไม่ต้องคิดนะคะ คุณแค่รอฟังค่ะ บางวันคุณอาจจะได้ยินคำว่าสว่าง บางวันคุณอาจจะได้ยินคำว่าอ่อนโยน บางวันคุณอาจจะได้ยินหรือคุณอาจจะรู้สึก รู้สึกค่ะ แต่มันไม่ใช่คำพูดนะคะ แต่มันคือความรู้สึก อ่า แล้วแต่เลยค่ะ ว่าคุณจะได้ยินเป็นคำพูด หรือคุณจะได้ยินเป็นความรู้สึก อ่า แค่นี้เลยค่ะ เมเต้นะคะ ก็รู้แล้วค่ะว่าวันนี้จะเคลื่อนตัวเองยังไง อ่า และระหว่างวันค่ะทุกคน ระหว่างวันที่เรียกว่า Quick Recess ค่ะ ทุกครั้งที่เมเต้รู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยหรือเริ่มกระวนกระวายใจ เมเต้จะกลับมาหลับตาอย่างน้อย ห้า นาทีค่ะ ไม่ใช่เพื่อว่าหยุดทำงานนะคะ แต่เพื่อ Connect ใหม่ ต่อสายใหม่ Quick Recess ค่ะ เรากำลังต่อสายใหม่ อ่า และเมเต้อยากให้คุณถามตัวเองนะคะว่า ตอนนี้ฉันกำลังต่อตัวเองเข้ากับพลังของความกลัว หรือพลังของความไว้วางใจ และถ้าคุณรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลเท่ากับว่าคุณกำลังต่อกับพลังของความกลัว และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสงบ และคุณก็รู้สึกมั่นใจ เท่ากับว่าคุณกำลังต่อกับพลังของความไว้ใจค่ะ แค่คุณนะคะรู้ตัว แล้วคุณก็เลือกการต่อใหม่ หายใจลึกๆค่ะ แล้วให้คุณพูดว่า ฉันเลือกต่อกับพลังแห่งความรักและความไว้ใจ ฉันเลือกต่อกับพลังแห่งความรักและความไว้ใจ แค่นี้ค่ะ มันก็เปลี่ยนคลื่นได้แล้วนะคะ อืม และสุดท้ายก่อนนอนค่ะ สิ่งที่เมเต้ทำก็คือ gratitude release ค่ะ เมเต้พูดกับจักรวาลว่า ขอบคุณที่ฉันได้เป็นช่องทางของพลังของความรัก ให้กับวันนี้ ขอบคุณที่ฉันได้เป็นช่องทางของพลังของความรักให้กับวันนี้ จากนั้นเมเต้ก็ปล่อยให้ทุกอย่างนั้นมันออกจากหัวใจเมเต้ค่ะ ปล่อยค่ะ ทั้งความสำเร็จ ทั้งความผิดพลาด ทั้งความกังวล เพราะว่าการที่เราวางมันคือการต่อสายใหม่ค่ะ การที่เราวาง และเราก็กำลังต่อสายใหม่ ให้พลังของเรานั้นมันดีขึ้นกว่าเดิมในวันรุ่งขึ้นค่ะทุกคน ฉะนั้นสิ่งนี้เมเต้จะทำก่อนนอนค่ะ และใครนะคะที่ฟังเมเต้มาถึงตรงนี้แล้วคุณเองรู้สึกอยากจะลองทำ คุณพิมพ์มาได้เลยค่ะ เลข หกหกหก ค่ะ หรือพิมพ์คำว่าลองทำ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ประโยคที่ว่าลองทำ อ่ะ พิมพ์มาเลยค่ะ เดี๋ยวเมเต้นะคะ จะแชร์เทคนิคเพิ่มเติมให้กับคุณอีกค่ะ อ่า ใครอยากได้เทคนิคดีๆ พิมพ์มาเลยนะคะ คำว่าลองทำ โอเคค่ะ สิ่งที่เมเต้นะคะ ได้เรียนรู้เลยก็คือ พลังเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำเยอะแค่ไหนค่ะ แต่มันคือเราทำจากพลังงานอันไหนต่างหากค่ะ พลังไม่ได้อยู่ที่ว่าเรานั้นทำเยอะแค่ไหน แต่มันคือเราทำจากพลังงานไหนต่างหากค่ะ อืม และคุณเคยไหมคะ คุณเคยไหมว่าทำทั้งวันเลย แต่ก็ไม่รู้สึกว่าจะได้อะไร และนั่นค่ะ เป็นเพราะว่าเราทำจากพลังของสิ่งที่เรารู้สึกว่าต้องทำ อืม ไม่ใช่พลังของการที่เราอยากให้สิ่งดีๆนั้นมันไหลผ่านเรา อ่า ลองเปรียบเทียบดูนะคะ เราทำจากพลังของความกลัว ทำเพราะว่าเรากลัวที่จะล้ม เราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากลัวไม่พอ ไม่ดีพอ เราทำเพราะว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เราจะรู้สึกเหนื่อย แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลจริงๆค่ะ แล้วถ้าคุณนั้นลองเปลี่ยนดูสิคะ คุณลองทำจากพลังของความรัก อืม ทำจากพลังของความรัก ทำเพราะว่าคุณนั้นอยากที่จะแบ่งปัน ทำเพราะความรู้สึกขอบคุณ ทำเพราะว่าตัวคุณนั้นอยากจะเป็นช่องทางของความดี เท่ากับว่าคุณนั้นไม่เหนื่อยเลย แต่คุณได้ผลลัพธ์ที่มันเกินคาดค่ะ แต่พอคุณนั้นเปลี่ยนแค่จุดเดียวค่ะว่า ฉันขอให้วันนี้เป็นวันที่พลังแห่งรักได้ใช้ฉันนั้นเป็นช่องทาง คุณจะรู้ได้เลยนะคะว่า แม้คุณนั้นไม่ได้ทำเยอะ แต่ทุกการเคลื่อนไหวนั้นมันมีผลที่ลึกมากๆเลยค่ะ มันเหมือนความแตกต่างระหว่างการที่คุณกำลังพายเรือทวนน้ำกับการที่คุณกำลังล่องไปตามกระแส และทั้งสองนี้มันก็ไปถึงจุดหมายได้เหมือนกัน แต่ว่าอันไหนมันสบายกว่ากันคะ คุณจะพายเรือทวนน้ำหรือคุณจะปล่อยให้มันล่องไหลไปตามกระแส มันสามารถไปถึงจุดหมายได้เหมือนกัน แต่อันไหนมันสบายกว่ากันคะ และใครนะคะที่เคยรู้สึกถึงความแตกต่างนี้พิมพ์มาเลยค่ะ แชร์ความคิดเห็นของคุณมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เมเต้อยากอ่านนะคะ พิมพ์มาได้เลยนะ อ่า พิมพ์มาเลยค่ะ และเมเต้นะคะ มีลูกค้าคนหนึ่งค่ะ เธอนะคะเคยรู้สึกเหมือนว่าเธอนั้นหมดไฟ ทั้งงานทั้งความสัมพันธ์ และเธอก็รู้สึกเหมือนว่าพลังทุกอย่างนี้มันหายไปเลย เธอบอกกับเมเต้ค่ะว่า เธอทำทุกอย่างแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือเข้าคอร์ส แต่เธอก็ยังรู้สึกว่าเธอนั้นวิ่งวนอยู่กับที่ และเมเต้ก็ไม่ได้สอนเทคนิคเพิ่มเติมอะไรให้กับเธอเลย เมเต้แค่พาเธอนั้นหยุด แล้วก็ฟัง แล้วก็เชื่อมต่อ ไม่ใช่แค่ฟังความคิดอย่างเดียวนะคะ แต่ฟังพลังงานค่ะ ฟังเสียงที่มันอยู่ข้างในค่ะ เธอกลับไปนั่งเงียบๆทุกเช้าวันละ ห้าถึงสิบห้า นาทีค่ะ และเธอก็ตั้งเจตนาเพียงแค่ว่า วันนี้ขอให้เธอ วันนี้ขอให้ฉันนั้นอยู่ในคลื่นของความเป็นจริง เธอพูดประโยคนี้ และเธอก็บอกว่า วันนี้ฉันขอให้ตัวฉันเนี่ยอยู่ในคลื่นของความเป็นจริง อยู่ในคลื่นของความสงบ อยู่ในคลื่นของความรัก แค่นั้นเลยค่ะทุกคน แค่นี้จริงๆ ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้เลยค่ะ เพียงสามสัปดาห์ถัดมาค่ะทุกคน ไม่เพียงแต่ความสัมพันธ์ต่างๆนั้นมันเริ่มดีขึ้น กลายเป็นว่ายอดขายต่างๆของเธอนั้นพุ่งแบบที่เธอนั้นก็งงค่ะ เธอกลับมาบอกกับเมเต้นะคะ แล้วก็เล่าผลลัพธ์ของตัวเธอให้ฟังว่า โค้ชคะ โค้ชเมเต้คะ หนูไม่รู้เลยว่าสิ่งเนี้ยมันเปลี่ยนวิธีขายแล้วมันก็เปลี่ยนพลังงานที่หนูใช้ในการขาย จากขายด้วยพลังของความกลัวว่าจะไม่มีเงินกลายเป็นว่าอยู่ๆหนูก็ขายด้วยความรักที่หนูอยากจะแบ่งปันมันออกมา เพราะว่าพอหนูปรับคลื่นพลังงานแล้ว ชีวิตข้างนอกมันก็แค่เป็นกระจกสะท้อนพลังจากข้างในค่ะ และนี่แหละค่ะ นี่แหละมันคือพลังของการเชื่อมต่อกับพลังของจักรวาลค่ะ และมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแค่ผลลัพธ์นะคะ แต่มันเปลี่ยนจากตัวเราจากข้างในของเราจริงๆค่ะ และวันนี้นะคะ เมเต้ไม่ได้อยากให้คุณนั้นเชื่อเมเต้ค่ะ แต่ขออย่างเดียว ขอแค่คุณนั้นลองต่อสายกับจักรวาลดูค่ะ ไม่ต้องนานค่ะ ต่อสายแค่วันละไม่กี่นาที แล้วอย่ามองหาความรู้สึกพิเศษนะคะ แต่ให้คุณนั้นสังเกตความเงียบที่อยู่ในใจของคุณค่ะ สังเกตความรู้สึกที่เบาขึ้น สงบขึ้น ลองทำแบบนี้ดูนะคะ ทำแบบนี้ก่อนนอนคืนนี้เลยก็ได้ค่ะ อ่า ให้คุณนะคะ หลับตา แล้วก็หายใจลึกๆสามครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า แล้วข้อที่สองค่ะ ให้คุณพูดความในใจว่า ฉันเปิดรับพลังรักจากจักรวาล และข้อที่สามค่ะ ให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นที่มันไหลเข้ามา ไหลเข้ามาทุกอนูเซลล์ทุกหย่อมหญ้าทุกร่างกายของคุณ ให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นนั้นค่ะ และถ้าหัวใจของคุณนั้นรู้สึกว่า ฉันอยากที่จะฝึกพลังงานนี้ให้มันลึกขึ้นกว่าเดิม อยากจะเชื่อมกับพลังของจักรวาล จนมันกลายเป็นธรรมชาติของฉันไปแล้ว เมเต้ขอเชิญชวนคุณค่ะ ให้ได้เข้าร่วมโปรแกรมนี้เลยค่ะ ที่เรียกว่า Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ ในคอร์ส Soul Awakening ปลุกจิตวิญญาณเปลี่ยนชีวิตสู่ความมหัศจรรย์นี้ มันไม่ใช่แค่คอร์สที่จะสอนเทคนิคใดๆ แต่เป็นพื้นที่ที่คุณนั้นจะได้ทำการเชื่อมต่อกับพลังที่แท้จริงในตัวของคุณค่ะ และสิ่งที่คุณนั้นจะได้รับก็คือ วิธีการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลในทุกๆวัน เมเต้มีเวิร์กช็อปพาคุณเชื่อมต่อติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ และการใช้ชีวิตในคลื่นพลังแห่งความรัก และการดำรงอยู่ในสภาวะจิตเดิมแท้อย่างยาวนาน และพาคุณเชื่อมต่อกับ Higher Self ค่ะ และเป็นช่องทางที่ทำให้ปาฏิหาริย์เนี่ยมันไหลได้ง่ายๆแบบ โฟลว์ ของจักรวาล แล้วมันก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ และเทคนิคต่างๆนี้รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเมเต้จะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ในคอมเมนต์ให้กับคุณให้คุณได้อ่านนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ พลังจักรวาลเนี่ยก็แค่อยากให้คุณนั้นจดจำได้ค่ะว่า แท้ที่จริงแล้ว คุณคือพลังเดียวกันกับพลังของจักรวาลค่ะ และค่ำคืนนี้นะคะ เมเต้ขอให้คุณนั้นได้สัมผัสกับพลังที่ไม่มีวันหมด และให้คุณนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างเบาสบายในกระแสแห่งรักค่ะ และสำหรับคืนนี้นะคะ Mayté ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจและอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวเมเต้จะแปะลิงก์เกี่ยวกับคอร์ส Soul Awakening เอาไว้ให้คุณได้อ่าน หรือถ้าคุณสนใจและมีคำถามใดๆ คุณสามารถทักเข้ามาได้เลยที่ Line at at Coach Mayte ที่เมเต้แปะเอาไว้ด้านบนตัวอักษรสีดำ หรือคุณจะคลิกลิงก์ได้ในคอมเมนต์ที่เมเต้แปะเอาไว้ให้คุณได้เลยนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สำหรับวันนี้เมเต้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ ฝันดีค่ะ